สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะวันนี้เราอยู่กันนะคะในฝั่งของวังหินลาดพร้าวกันบ้างค่ะอยู่กันที่คอนโด W คอนโดมิเนียมค่ะโครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่บนถนนลาดพร้าววังหินค่ะอยู่ตรงข้ามกับสุกี้ตีน้อยสาขาวังหินเลยค่ะโครงการแห่งนี้นะคะเดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้กับ MRT นะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับ BTS ด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้ห้องดีๆนะคะวันนี้เรามีมาแนะนำด้วยกันถึง2ห้องเลยค่ะแต่ว่าในห้องเนี่ยจะน่าอยู่ขนาดไหนตามโบเข้าไปชมกันค่ะ ค่ะและสำหรับที่นี่นะคะเราจะมีทั้งหมด2ห้องด้วยกันค่ะห้องแรกนะคะคือห้อง324ค่ะเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมห้องแรกกันค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะคุณผู้ชมห้องนี้ค่ะจะมีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 29.27 ตารางเมตรนะคะจะเป็นห้องนะคะ1ห้องนอนค่ะแล้วก็จะมี1ห้องครัวพร้อมกับ1ห้องน้ำด้วยกันค่ะพื้นที่ห้องนะคะค่อนข้างกว้างเลยค่ะสามารถวางเตียงแบบไซส์ขนาด6ฟุตได้ส่วนห้องนี้นะคะเจ้าของเก่าเนี่ยค่ะเขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ไว้อยู่แล้วนะคะบางส่วนค่ะจะมีทั้งเตียงนะคะมีตู้เสื้อผ้าค่ะส่วนด้านในครัวนะคะจะมีพื้นที่แยกส่วนอย่างชัดเจนเลยค่ะจะเป็นประตูแยกส่วนพื้นที่นะคะครัวที่นี่ค่ะจะมีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะคะสามารถทำอาหารไทยได้และที่ติดกันค่ะจะเป็นมุมของพื้นที่ซักล้างหรือว่าระเบียงห้องนั่นเองค่ะสามารถเปิดระบายอากาศได้นะคะส่วนห้องน้ำที่นี่ค่ะ1ห้องด้วยกันมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ และสำหรับห้องที่2ของเรานะคะอยู่ห้องเลขที่326ค่ะห้องนี้จะมีขนาดพื้นที่เท่ากันนะคะคือ 29.27 ตารางเมตรค่ะเป็น1ห้องนอน1ห้องครัวและ1ห้องน้ำค่ะขนาดพื้นที่เท่ากันนะคะในห้องนี้ค่ะจะมีเตียงมีตู้เสื้อผ้านะคะและก็ด้านในครัวค่ะมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้มีระเบียงห้องสามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างค่ะส่วนด้านในห้องน้ำนะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการ W คอนโด โดยเริ่มต้นจากเมเจอร์รัชโยธิน เลี้ยวซ้ายไปยังถนนรัชดาภิเษกขับตรงไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าซอยรัชดา 32 ขับตรงตามทางไปเรื่อยๆประมาณ 2 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนวังหิน โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พาไปชมกันค่ะ มีให้เลือกถึง 2 ห้องด้วยกันเลยนะคะสำหรับโครงการ W ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ จะเป็นห้องแรกหรือว่าห้องที่ 2 ค่ะ สามารถทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่านัดพวกเราค่ะเข้ามาชมสถานที่ได้ค่ะ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยแนะนำให้กับทุกท่านอยู่ ผ่าน 2 ช่องทางด้วยกันค่ะ ทั้ง Facebook Fanpage J Asset Management หรือที่ YouTube Channel ของเราค่ะ เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ และนอกจากวันนี้ที่โบพามาชมกันแล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายโครงการทั้งบ้านคอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ครั้งหน้าเดี๋ยวโบจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ